สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม ผมนำเพื่อนๆมาที่วัด ประเสมทรัพย์พัฒนาราม และที่แห่งนี้คือ แม่ตะเคียนคาเฟ่นะครับ อยู่ในวัดเลย เป็นคาเฟ่ที่ สร้าง ล้อมรอบต้นตะเคียนไว้ครับ นะครับต้นตะเคียนอยู่ด้านบนนะครับ ด้านล่างเป็นคาเฟ่ แล้วก็มีนางกวักครับที่คอยกวักให้ ลูกค้าเข้ามา ไปรับชมบรรยากาศด้านในแม่ตะเคียนคาเฟ่แล้วก็มีประตูปิดเองอีกต่างหากครับ โอ้โห ผมต้องถอยออกมาก่อนฮะ เหมือนว่าท่านแม่ตะเคียนท่านไม่อยากให้ผมเข้าไปด้านนี้นะครับ ประตูปิดเอง ซะอย่างนั้นนะฮะ ไปดูบรรยากาศด้านในกันนะครับ